เยอะไหม
มิน
ฮะ
มินมากิน
ครับก็
เป็นยังไง
ข้าวกับเมะ
ก็เป็นห่วงเยอะอยู่
เมะแล้ว
หืม
มันสายน้ำมันมันรั่วมันหยาดอยู่นะ
อืม
ทำไมเจ้ารู้ว่าน้ำมันมันรั่ว
เอาพอไปแล้วมัน ขี่ขี่ดูมันเหมือนกับ
อาโนชวาชเน็กไปไหนแล้วอโนชวาชเน็ก
มันเหมือนอึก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 หน่อย
อุ้ยดูปูบ่ลูก
เหรอ
เออมันเหมือนกับ
ดูปูบ่
มันเหมือนกับมันไม่ไปดูดน้ำมันนะ
แอดมินน้อยดูปู
อืม
อืม
รถไปไม่ได้เลย
หูปูตัวใหญ่ไหมลูก
ไปได้อยู่
แต่มันไม่สะดวก
ไม่ใช่แตงโมแตงไทย
เออ มันไม่สะดวก
เอ้ยหนูจะหนูจะจับปูเหรอ
ก็ ก็ไปให้ช่างเขาดูก็เขาบอกว่าเออสายมันรั่ว
มือเด้อ ไม่เอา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 
สายน้ำมันโซล่า
โอเค เออ
มันแตกมันมันสายมัน
อืม
โอ้ดูนะ
นานแล้ว
อ่าเดี๋ยวก็เสร็จแล้วล่ะเนาะ
คะดูนะคะ ดูนะ
เออเขาเขาบอกว่า
ดูนะ
จะเสร็จเร็วอยู่หรอกแต่ว่า
มินมาดูปูแล้วลูก อุ้ยปูตัวใหญ่มาก
อาจจะเป็นพรุ่งนี้
โอเค
ปูตัวใหญ่มากเลยโอ
อ่ะเป็นกำลังใจให้ลุงหว่างนะครั้บเดี๋ยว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 อ่ะ
ย
เอาไหม
โอ้ปูตัวใหญ่แท้โห
โอ้โห
เอาไหม
ระวังมันกัดนะ
เอาไหมกลัวไหมไหว
วาย
ว้าย
ไหวไม่กลัวเลย
ไม่จับไปเอ้ ย
กลัวไหมโอ้ย
เอ้
โอ้ยแมวแมวแมวโอ้
ย
โอ้ โอ้เก็บเก็บดีกว่า
เอ้ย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 เอาไปปล่อยไปเอาไปปล่อยเร็วไป
เอาไปปล่อยเลยไป
ไปไปเอาไปปล่อยไป
ไปแล้วมินน้อยไป
ไปแล้วไป
อ๋อ
ปล่อยแล้วใครจับมาย่า
ปล่อยปูแล้ว
ย่าจับมา
ฮะ
อืมเอาไปปล่อยแล้วผม
อ่ะมันมีมีน้ำต้องไปน้ำตรงนู้น
อ่ะโอ
อ่ะ
โอ
เคครับ
ไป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 
้
วันนี้ก็น่าจะ
อ่ะอ่ะปล่อยเลยปล่อยเลย
ถ้าไม่เสร็จก็เดี๋ยวเรียกผมผมไปรับให้เด้อ
อืม
ครับเพราะว่า เขาทำคอกให้ด้วย
อ๋อ
ทำคอก
ถ้าถ้าไม่เสร็จแล้วเรียกเด้อ
ปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อน ลุงจิม
ครับ
ลุงเรียกประชุมร้านกาแฟ
ไหนล่ะลุงอยู่ไหน
เข้ามาแล้ว
แจ้งเพื่อทราบ
ตอนไหนล่ะ
นี่ไงอยู่ในเด้งอ่ะใครดูในในนั้นเลย
ผมดู
อ่าอ่าเปิดเปิดถ่ายแล้วเด้อ
ใช่มาประชุมเรื่อง
อ่าโอเคอ่าไป อ่ะไหนปล่อยยังลูกไปไปปล่อยแล้ว
สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่
ที่ร้านกาแฟ
ปล่อยยัง
นี้นะครับฝากผลิตภัณฑ์ดีๆของ
อ่ะปล่อย ไหนปล่อยตรงไหน
ก็นั่นแหละนะลุง
มนโอมโฮมซับด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับครีมกันแดดนะครับแล้วก็
มินปล่อยตรงน้ำนี่นี่นี่มินน้ำเยอะ มินมาปล่อยตรงน้ำเยอะ
สบู่
โอ้ยรับบินหน่อยรับบินหน่อย
นะครับ ฮันนี่โซฟด้วยนะครับสวัสดีครับ
มา มารับบินหน่อย โอ้โหอ่ะเอามาทางนี้เลยเออ
มาเอามาเพื่อนมามินกินข้าว
อ่ะ อ่ะปล่อยปล่อยลูกปล่อยปล่อยเลย
อ่านหรอ
แจกเนี่ยลงทานเลย
ไม่ไม่ป้าแอนจะนั่งอยู่
กลับมาว่าจะ
โอ้ปูขึ้นบ้าน ปูปูขึ้นครัวกลาง
ปูปูขึ้นครัวกลางแล้ว
เออโน่น
มิน ปูขึ้นครัวกลาง
โอ้โห
เอาปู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 
มามามากินข้าวก่อนมา
ลงน้ำแล้วมันลงน้ำแล้ว
โอ้ปู
กินข้าวก่อน
ปูลงน้ำแล้วไป
ลงน้ำแล้วปูลงน้ำ
มิน
ดูที่ปูลงน้ำแล
แล้วอาบน้ำแล้วพูนะ
มินมิน้มาห้ามห้ามก่อนเร็ว
ว อืม bye bye
bye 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 เอา bye bye
bye bye ปูแล้ว
เอา bye bye ปู
อืม
ปูปูได้อาบน้ำเย็นแล้วพูน
นะ อ่าเมื่อวานนี้ก็ถูร้านกาแฟเนาะ
เออปู ปูได้อาบน้ำแล้วพูน
นะก็มีเอฟ ซี เข้าไปชื่นชมน้องแอดมินน้อย
พูนปูอาบน้ำแล้ว
ว่าขยันน่ารัก
ๆขยัน
เออ
โอ้
อืม
อาบน้ำด้วย
เออ
ฮะ
เออ
<laughs>
เออ ไปมันกำลังไปอยู่นี่
เฮ้
นี่ไม่ได้ถามหา
นี่ไงไป
ไป
มินบ่
อยู่นี่มันกำลังเดินไป
มิน
เฮ้ย
มิน
อืม
เมะไปไหน เจอเมะไหมเช้านี้น่ะ
อืม
มินมินทำไมไม่กลับกับเมะเมื่อเช้าน่ะ
กลับกับเบ๊เป้า หืม
ตื่นไม่ทันบ่
ตื่นทันไหม ตื่นทันไหม
เออเดินเดินไปอยู่ไหมเดินไปอยู่ไหม
เออ
ไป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 มากินข้าวก่อนมากินข้าวก่อนมิน
นี่นี่นี่เดินอยู่เลยเดินอยู่ เดินอยู่นี่
กินข้าวก่อนลูก
ปูเดินอยู่ลูกนี่ตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลย
เร็ว ไข่ดาวเร็วเร็ว
อืมเนี่ย
กินข้าวก่อน
มาสว
มาดูปูอาบน้ำนะพุ่น
วุ่นเลยนะฮะ
โอ้ปูอาบน้ำนะพี่
อืมนี่ปูอาบน้ำแล้วเนี่ย
นี่ปูอาบน้ำแล้วนี่
เนี่ย
ปูดำน้ำแล้ว
ปูอาบน้ำแล้ว
ไปปิดอันนี้ประดาวะละนะ
เออปูดำน้ำแล้วพุ่น
อ่าปะมากินข้าวแล้วมินเร็ว
กินข้าวก่อนกินข้าวก่อนเดี๋ยวปีนปีนเมื่อไรจับ
บายบายปูปู
นี่
ปีนมันจะ
ปู
นี่
จับ
ยาชีทอดไข่ให้แล้วลูก
ดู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 
นะครับปู
ข้าวกินข้าวอู้
โอ
ปูอาบน้ำนะ
อร่อยจัง
้
ครับสิ
เลย
ดูแมวเดี๋ยวกินข้าวก่อน
กินข้าวก่อนกินข้าวก่อนกินข้าวก่อน
กินข้าวก่อนกินข้าวก่อนเดี๋ยวไปดู
เดี๋ยวแมวกินนะนี่โอ้
เร็ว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 
แมวแมวมันจะมากินด้วยแมวมันจะมากินด้วย
เออมันคุกคุยนะครับสิ
เร็ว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 
ไปแล้ว
เร็ว
จำเองนะ
โอ้คนเก่ง
อร่อยมาก
อื
ทำเองเลยทานเอง
ม
มาเร็ว
เลย
เออมากินข้าวก่อนมา
ปูตัวใหญ่นะครับปู
เออ
กินข้าวก่อน
ตัวใหญ่โอ้โห
คนเก่งคนเก่ง
โอ้นะคะวันนี้
ไปแล้วไปแล้ว
อืมอ่ะเขาจะจิ้มจิ้มแบบนี้นะคะทุกคนแล้วเขาก็จะมัมมัม
ครับแล้วก็ใส่ปุ๋ยมะพร้าวนะครับ เอฟ ซี ใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยต้นมะพร้าวแล้ว แล้วก็ผักต่างๆนะครับ เอฟ ซี
ไปหาแหนบแยกอยู่เนี่ย รู้จักแยกไหม เอาโมโหจังแยกหรอปะ ลุงจิมรู้จักแยกไหมคะ แยกแยกมันจะไปใส่กบนี่ใส่แยกเดี๋ยวมันจะทำคลิปให้เห็นเด้อ มันเป็นเหมือน เหมือนเหมือนคล้องนะเหมือนคล้องลอยนะย่ามันก็จะมีปากกว้างๆตรงนี้ปาก
ค่ะก็มาต่อกันด้วยนะคะที่ ลุงพันธุ์ลุงฟื้น ลุงวางนะคะใส่ปุ๋ยนะคะ
ครับผม
ก็จะเป็น
ต้องให้อาหาร
เขาเรียกว่าทีมเวิร์กนะคะใส่ปุ๋ยอะไรต้นไม้นะคะ
โอ้โอ้โอ้
มันจะมีตุ้มปลาไหลแล้วก็ตุ้มเพี้ยนกับจังหาตุ้มกบกับต่างหาก
ใส่ เออ พอแล้ว ใช้มือรถ เนาะ นี่รถนี่กัน มันหนี อืม ก็เหลือแหละ เออ ไปรถ
ทำอะไรบอกมาบริบาล
เพราะว่าตัวนี้ใช้ให้รถ เอาทีละน้อยเอา ดอกไม้นี่ใช่อยู่วะ ใช้รถ ใส่รถเนาะดอกไม้เนาะ ให้มันงาม ว่าดอกไม้นี่
ช่วงนี้มันน่า
กล้วยอะพุก นี่
นี่สีงาม
ป่านนี้แมวนี้ ที่กูสอบเจอข้างหน้าน่ะนะ
นี่ทำอะไรนะคะ
อันไหน
เนี่ยที่ทำอยู่เนี่ย
โอ้เรากำลังกินของหวานด้วย
ไอ้กินของหวานโอ้โห ลองกินดูหน่อยมันหวานขนาดไหน
อาหารเสริมอาหารเสริม
อาหารเสริม
แร่ธาตุสำคัญ โพแทสเซียมฟอสฟอสฟอรัส
โพแทสเซียม
ไนโตรเจนมันไม่ถึงว่า
โอ้โห ไนโตรเจนมันเป็นอากาศเป็นเป็นเป็นในนั้นแล้ว
ว่า เอ็นพี เค น่ะนะ
ฮะ เอ็นพี
เอ็น พีเค
เค
หรือเคพี
ฟอสฟอรัส
ไอ
ไนโตรเจนเออลืมไปเลยค่อยลืมไปเลย
ลืมไปแล้วบ่
ลืมไปเลยเห็นหน้าเจ้า
โอ้ยธรรมดาคนแก่ก็เป็นแบบนั้นแหละ
กำลังจะหวานสักหน่อยลืมไปเลยบอกแก่เนี่ย
ลืมไปแล้วเจ้า
ตายเลย ขอตามได้บ่
ค่อยนึกว่าค่อยแก่คนเดียวยังมีเพื่อนอยู่ค่ะ โอ้ยแมงบงกระเลนเข้าเลย
ไหว แมงบุ้งค่อยไม่กลัวแล้วกลัวเจ้ามากกว่าเนี่ย
บอกโอ้ หอมขนาดนี้เขาเลย
โอ้ยเจ้าก็เขย่าที่ขวานใส่ค่อยเนาะ